ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
คุณครูยุพดีธีรวร เกิดวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สมรสกับนายตรงธีรวร ตำแหน่งอดีตผู้จัดการ ศูนย์จัดการธนบัตร ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ มีบุตรธิดาจำนวนหนึ่งคน คือ นางสาวกรองทองธีรวร ประวัติการศึกษาและการรับราชการจบระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต จากสถาบันวิทยาลัยครูสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูระดับสอง ณ โรงเรียนบ้านทุ่งมะขาม อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนเสนาณรงค์วิทยา กองทัพบกอุปถัมภ์ ณ ที่แห่งนี้เป็นเวลากว่า สามสิบสี่ ปี ที่อยู่ในรั้วเสนาณรงค์วิทยา เรือจ้างลำนี้ก่อเกิดผลงานการศึกษา สรรสร้างศิษย์ และสวมวิญญาณความเป็นครูอย่างแท้จริง เป็นต้นแบบของเรือจ้าง ต้นแบบของคุณงามความดีได้รับรางวัลและเป็นที่ยอมรับต่างๆมากมาย อาทิ โล่ประกาศเกียรติคุณ ครูภาษาไทยดีเด่นระดับประเทศ และเข็มเชิดชูเกียรติ จารึกพระนามาภิไธยย่อ สธ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากสำนักงานครุสภา เกียรติบัตรรางวัลครูสอนภาษาไทยดีเด่น ระดับจังหวัด จากสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสงขลา เกียรติบัตรรางวัลครุสดุดี ระดับอำเภอหาดใหญ่ เกียรติบัตรรางวัลครูดีในดวงใจ ระดับอำเภอหาดใหญ่ และรางวัลต่างๆอีกมากมาย
รักคือแรงแสงส่องของชีวิต ครูจึงทุ่มเทจิตคิดอ่านเขียน ยุคพเยาว์ร้อยเรื่องเปรื่องภาคเพียร ดีค่าควรสถิตเสถียรณเสนา ธีระแห่งดวงใจเป็นไออุ่น วอนวรุณหยาดหยดรดแหล่งหล้า เสมอเสมือนเพื่อนแท้แก่ศรัทธา ไปเบื้องหน้าตราบตลอดยอดทรงจำ
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป